สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเครื่องนะคะสมัยสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะ เห็นไหมคะเป็นเครื่องประดับนะคะ อันนี้เขาเอามาจำนำนะคะ อันนี้แบบนี้จำนำได้นะคะ ถือว่าเป็นของเก่าเนาะ นี่เป็นในหลวงรัชกาลที่ห้ากับ พระราชินีนะคะ ของเสด็จพ่อรห้านะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นชุดประดับบ้านนะคะ เป็นเหมือนลักษณะเป็น เหมือนลักษณะเป็นชุดประดับนะคะสำหรับใส่หมากพลูปูนกินหมากกินพลูอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะก็ข้างล่างก็สามารถใส่เป็นเงินเป็นอะไรได้เป็นชุดนะคะ อันนี้เป็นในหลวงเป็นในหลวงเนาะ ชุดนี้สวยมากเลยนะคะ จำนำได้อะไรได้นะคะ สวยงาม ก็เลยนำพามาให้วันนี้มานั่งรับประทานอาหารก็เลยได้เห็นก็เลยโอ้ทำไมสวยจังเนี่ยค่ะก็เลย เอาภาพมาฝากทุกๆคนนะคะ อันนี้เป็น นะคะ ตราจปรนะคะ งามสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม สวยมากค่ะ ถามว่าโอ้ปล่อยไหมพี่ปล่อยไหมนะคะเห็นไหม น่าจะเป็นชุดที่ระลึกนะคะ ในงานเป็นชุดที่ระลึกนะคะ ข้างหลังจะเป็นอะไรนะคะ ข้างหลังนี่จะเป็นจปรแบบนี้นะคะ
ว่ามันเป็นงานประจำปีอะของเราของนักแสดงช่องสามทุกคนนะมันก็เลย
อันนี้ของแท้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์
ตื่นเต้นที่จะที่จะได้กลับมากลับมาสนุกอีก
เห็นไหมคะท่านผู้ชม ต้องระวังนะคะ
ก็เลยเจอกันก่อนหน้านี้ที่จัดมาทุกปีแล้วมันตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าพอปีนี้มันเหมือนแบบ
สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะ